อ่า มีคำถามเพิ่นถามว่า ขอน้อมนมัสการพระอาจารย์พระเถรานุเถระ ข้าน้อยขอโอกาสถามว่า อานาปานสติ และวิปัสสนากรรมฐานมีความแตกต่างกันคือแนวใด ถ้าต้องการฝึกสติควรปฏิบัติแบบอานาปานสติหรือแบบวิปัสสนากรรมฐาน หรือทั้งสองอย่างข้าน้อย คำว่าอานาปานสติหมายถึงหยัง แปลตามคำศัพท์ก็บอกว่าลมหายใจเข้าลมหายใจออก อานาปานสตินี่นะต่างจากวิปัสสนากรรมฐานแนวใด วิปัสสนาแปลว่าการตามเห็นแจ้ง หรือว่าการเห็นแจ้ง เห็นโดยประการต่างๆ อานาปานสตินี่ดันเป็นการเจริญได้สองแบบ หนึ่ง เป็นการเจริญสมถะ คือเจริญสมาธิให้สมาธิให้เกิดขึ้น และมันยังสามารถเจริญแบบวิปัสสนาได้พร้อม นั่นก็แสดงว่าอานาปานสตินะ เป็นข้อหนึ่งในวิปัสสนา เข้าใจปะ อานาปานสตินี่สามารถเจริญให้ได้ฌานได้ การเจริญให้ได้ฌานเนี่ยเอิ้นว่าเจริญสมาธิ แต่การเจริญอีกแบบหนึ่งบ่ได้ฌาน คือการเจริญพิจารณาลมหายใจเข้าลมหายใจออกเป็นกายอย่างหนึ่ง เอิ้นว่ากายคตาสติ หรือว่ากายานุปัสสนาสติปัฏฐาน อานาปานสติจึงเป็นหนึ่งในกายานุปัสสนาสติปัฏฐาน พิจารณาเห็นว่าโอ้ลมเข้าลมออกนี่นะ มันบ่เที่ยง มันเป็นทุกข์ มันเป็นอนัตตา มีความเกิดขึ้นตั้งอยู่และก็แตกดับไป บ่แม่นเฮา บ่แม่นของเฮา นี่เอิ้นว่าเจริญวิปัสสนา บ่ได้สมาธิอย่างใดเนาะ แต่ว่าตอนเจริญอยากให้เป็นสมาธิเด้ล่ะ หายใจเข้าหายใจออก ฮู้ ฮู้อยู่แต่ส่ำนี้แหละ ฮู้แบบนี้ไปเรื่อยๆ และมันก็จะเป็นลำดับของมันจนได้ฌานพุ้น ถ้าหากใจบ่วอกแวกใจบ่ฟุ้งซ่านไปไส การเจริญแบบนั้นน่ะ อยู่กับอารมณ์เดียวนี่นะ โดยบ่ได้พิจารณาอย่างอื่นนี่ เอิ้นว่าเจริญสมาธิ แต่หากเจริญแบบอาตมาเว้าก่อนหน้านี้ พิจารณาให้เห็นแจ้งตามความเป็นจริงว่าลมหายใจนี่เป็นหนึ่งในกาย พิจารณาเห็นกายในกาย เราก็พิจารณาเห็นว่าโอ้ ลมหายใจเข้ามันดับไปแล้ว ตอนมันออกบ่มีแล้วตัวเข้าอะนะ ตอนเข้าไปตัวออกก็แตกดับแล้ว มันแม่นเฮาบ่ล่ะบ่ บ่แม่นเฮา บ่แม่นของเฮา พิจารณาแบบนี้ก็สามารถบรรลุเป็นพระอรหันต์ได้ ถ้าหากว่าปัญญามันแทงตลอดสัจธรรมได้ตามความเป็นจริงแท้นะ ก็ตอบว่าการเจริญวิปัสสนา กับอานาปานสตินี่นะ มันต่างกันบ่ ก็ต้องบอกว่า ถ้าจะมีความต่างก็คือต่างแต่ว่าอานาปานสตินี่นะ มันเป็นได้สองแบบ เป็นทั้งสมาธิและวิปัสสนา หรือเอิ้นว่าเป็นทั้งสมถะและวิปัสสนา แต่ว่าเจริญสมาธิแล้วออกจากฌานมาบัดนี้ ก็สามารถพิจารณาองค์ฌานนั่น วิตก วิจาร ปีติ สุข เอกคตานั่นนะ มันบ่แม่นเฮา บ่แม่นของเฮา บ่แม่นโตตนของเฮา มันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปตามเหตุตามปัจจัยของมันจังซี้ ก็สามารถบรรลุเป็นพระอรหันต์ได้คือกันเนาะ อานาปานสติจึงเป็นได้ทั้งสมาธิและวิปัสสนา ส่วนวิปัสสนานี่นะ บ่แม่นสมาธิ เข้าใจบ่ กายานุปัสสนาสติปัฏฐาน สติปัฏฐานมีสี่จื่อเนาะ กายานุปัสสนา เวทนานุปัสสนา จิตตานุปัสสนา และธัมมานุปัสสนา อานาปานสติเป็นเพียงหนึ่งในกายานุปัสสนา กายานุปัสสนามีหลายเด้ ลมหายใจก็ออกเข้าก็แม่น อานาปานะนี่นะ พิจารณาธาตุสี่ก็แม่น พิจารณาซากศพก็แม่น พิจารณาการยืน การนั่ง การนอน การเดินก็แม่น พิจารณาการคู่ การเหยียด การย่างไป การขบเคี้ยว การกิน การฉัน การถ่ายอุจจาระปัสสาวะ เป็นกายานุปัสสนาสติปัฏฐานหมดเลย ถ้าหากอยากเจริญมันก็เฮ็ดแบบใดก็ได้ ทุกๆเวลาที่เจริญสมาธิสติต้องมีแน่นอน และทุกๆเวลาที่เจริญวิปัสสนาสติก็ต้องมีแน่นอน สติมันต้องมี แต่ว่าสติตัวหนึ่งเกื้อกูลแก่สมาธิ สติตัวหนึ่งเกื้อกูลแก่ปัญญา ตอนเจริญสมาธินี่นะ สติต้องมาเกื้อกูลให้มีสมาธิตั้งมั่นและได้ฌาน ตอนเจริญวิปัสสนานี่สติมาเกื้อกูลให้ปัญญาเห็นแจ้งตามความเป็นจริง เพราะฉะนั้นพระอรหันต์จึงมีสองแบบเลย พระอรหันต์ที่แห้งแล้งเอิ้นว่าสุขวิปัสสก คือบ่ได้บ่ได้ฌานเลย พิจารณาแบบนี้ก็บรรลุธรรมเลย ส่วนพระอรหันต์อีกแบบหนึ่งก็คือผู้ที่ได้ฌาน เขาเอิ้นว่าสมถยานิกะ แปลว่าผู้อาศัยสมถะนั่นเป็นบาทฐานในการเจริญวิปัสสนาแล้วบรรลุ แบบนี้ ผู้ใดเป็นเจ้าของคำถาม พอเข้าใจบ่
โดย
อืม